สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่เคารพ วันนี้มาอยู่กับเจ้าไทยเส็ง 4.0 เนี่ยครับ ดันข้าว 61 กข 61 สวยๆนะครับกข 61 สวยๆ มาดูกันครับ ดูใกล้ๆครับ ราคานี้สภาพนี้น่าจะได้ 1,500นะครับ แดงครับ ก็ ถ้าข้าวหรือลงสีเห็นแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานข้าวเมล็ดแจ่งๆนะครับ จะเป็นพันธุ์ข้าวปลูกก็ได้ครับ โอ้ ไม่ไหวครับละอองครับ หนีหนีหนี ละอองละอองละออง โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ละอองละอองละออง เราจะเกี่ยวให้เนียนๆครับ ไม่รีบ อันนี้อัดฟางนะครับ เราไม่ได้กระจายฟางนะครับ ฟางหนาๆเลยครับ ข้าวมันล้มนะครับใบมันตายก็เลยยัดลูกยางหัวจรวดให้ลูกยาง ไอ้ลูกดาว ฟังเสียงระบบตู้ครับไม่มีอืดไม่มีหนืดนะครับ โอ้ พอดีล่มแมบเลยอ่ะ พอดีล่มบางแมบเลย ล่มบางแมบเลย ใบมันตายนะครับมันเกี่ยวยากครับ นั่นทางนี้ โอ้ยอยู่บนนี่มันล่มนะโดนเลยเนาะ เออ ใบมันก็เลยตาย ดีนะดินมันแห้ง เรียบร้อย นี่ครับถ้ามีน้ำเจ้าของนาเสียหายเยอะครับดีครับพื้นที่แห้ง พื้นที่แห้งนี่เกี่ยวได้หมดทุกต้น อ้ว หนาแน่นนะครับดูหนาแน่น ไทยเส็งรับจบครับหนาแน่น ฝั่งนี้จะเกี่ยววันที่24 25ฝั่งนี้เป็นพันธุ์ข้าวปลูก ร้านเสี่ยหนอมครับเจ้าพันธุ์ข้าวครับกิจเกี่ยววันที่24 25ครับ แต่แปลงนี้ล้ม ก็เลยไม่ได้เอาครับเพราะว่า ลงเก็บคนลงเก็บไม่ได้ครับล้มครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวต้องคัดดีๆครับ ก็ถ้าเจอรถเกี่ยวดีๆก็อุ่นใจไปอีก ระดับหนึ่ง แจ่งทุกเม็ดอยู่แล้วครับ วิดีโอนี้จะยาวๆหน่อยเอาสัก10 นาที โอ้ บอมันแห่งโพดเด้ มันแห่งโพด
แห้งพ่อมันขับมันล่ม
เออแต่อีว่าหันอ่ะมันล่มโดนเลยแต่อีว่าหันอ่ะ
ล่มแล้วไปมือ
มือฝนที่ตกอ่ะ
เออฝนตกน้ำเจิงเหี่ย
เออถ้าอีนี่เออยังไอเม็ดดีหน่อย
สูบน้ำออก เออ มันก็ยังว่าน่ะมันขับกันตายมันเน่ามันหายใจไม่ออกยังว่าล่ะ
เออ
เพราะว่าแต่มันต่างๆมันก็สิบ่โอ้ย
มันตัว
คือยังไง
<laughs> ไงกลุ่มเลย ได้ราคาดี โอ้มันดังนี่อย่างนู้ดังคอยแท้ไม่ได้ไปญาติว่ะนกอ่ะ เพื่อได้เฮ็ดอะไรเจ้า เดี๋ยวเจ้าว่าให้พอก็เฮ็ดหาย พอก็เฮ็ดหลายอันแล้ว ขยาวเรื่อยๆขยาวสีดไปหลายที สีดไปไหม ขยาวไหนก็ได้ สีดไปไหมดูลูกระเบิดครับ ปืนนะปืนยิง แอลกอฮอล์ครับ สีดไปหลายหลาย10 ทีเวละ
ไม่เอาไหน
วันจะซื้อมาขยาวที่ละ
อ่ะ
ขยาวเลยเออขยาวท่านละ เอาลอง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราใส่น้อยไป
ไปนอนพวก
ใส่หลายแล้วขยาวเรื่อยๆ เอาไหม โอ้ยไม่รีวิวเลย แต่ของพอคอยมันเอากระป๋องนมเลยพอคอยเห็นเอากระป๋องนม กระป๋องกาแฟคือป๋องปลากระป๋องเนาะ
ปลากระป๋องอะมั้ง
เอามาดิ
มันน้อยเลย
เออมันน้อยมันดังว่าปุ๊บ
มันปุ๊บ ปุ๊บ มันลองใช้กับปลากระป๋องไอ้กระป๋องนม
คือยังไงเนี่ยมันสื่อแบบว่าเสียงน้ำแหลมอ่ะ
น้อย
พอก็เห็นสองอัน <laughs> ผมเบิ่งใน YouTube อ่ะ
ไม่เอาแง่เลย
เออเอาไหม นี่ครับแอลกอฮอล์นะครับปืนไล่นกนะครับ เดี๋ยวดูฟังเสียงนะครับฟังเสียง จะระเบิดนะครับจะระเบิด ปลอดภัยครับไม่เป็นไร ถ้าลูกระเบิดอันตราย อาจะช้าครับช้าครับเป็นไงครับ
เออดังบ่แน่นเครื่องของไทยว่ะ
เออ มันใหญ่มันแน่น แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ